สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพินะยุคต้นนะครับวันนี้ก็ได้เช่ามานะครับ ทั้งอันเก่าอันใหม่นะครับ มีอะไรมาให้ชมบ้างก็ มาดูกันนะครับ แล้วก็ มีทั้งสนมลาวและท่าเกยนะครับ ว่าใครที่อยากศึกษาหรืออยากดูของต่างๆ ก็มาดูเราดูจาก ดาวท่าเกยก่อนนะครับ อันนี้เป็นดาวอาถรรพ์นะครับรูปทรงจะเป็นทรงของหยดน้ำนะครับ จะมีด้าน8แฉกนะครับ แล้วก็มีมวลสารที่มีการเคี่ยว จากของอาถรรพ์ของหาง่ายแต่เอายากนะครับ แล้วก็โอ้โหดูข้างหลังดิ น่ากลัวจัดนะครับ <laughs> อธิบายแบบตรงไปตรงมานะครับน่ากลัวบอกน่ากลัวนะครับ แต่ว่า ถ้าอยากได้ของแรงหรืออยากได้ของที่มันดีหรือตรงใจมหาเสน่ห์ใครชอบเจ้าชู้ผู้หญิงนะครับ ผมก็ต้องแนะนำอันนี้แหละ ก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับ อันนี้คือ ดาวในพันบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ นี่ตำหนิของเขาคือกลมๆบนนี้นะครับ แล้วก็มีการบรรจุกิ่งนะครับมีตำหนิตัวพีนะครับ แล้วก็ มีช่อชัยพฤกษ์นะครับ ด้าน5แฉก8แฉกเป็นดาว ของทางวัดสนมลาวนะครับ สร้างประมาณปี 2525 ถึง 35 นะครับ เป็นบล็อกแม่น้ำหอมนะครับ อันนี้ก็คือ สมเด็จป๊อกเด้งรองพิมพ์นะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นรูปทรงของสมเด็จนะครับ และด้านหลังก็จะเป็น รูปทรงของพระสังฆจายนะครับ จะไม่มีครับข้างล่างจะไม่เขียนว่าณชาลิตินะครับ ชิ้นนี้จะไม่ลงสีนะ ก็จะไม่ลงสีเนื้อดิบของเนื้อเดิมเขาก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อดิน นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์แรกที่กดนะครับ ก่อนที่จะไปกดสมเด็จป๊อกเด้งณชาลิตินะครับ อันนี้มาก่อนนะครับ เป็นรองพิมพ์ก็คือกดครั้งแรกคือรองพิมพ์นะครับ แล้วก็ ผมมองว่าชิ้นเนี้ย นิยมมากกว่านะ แต่ว่าก็ใช้ดีนะ ด้วยความดิบเดิมนะครับ อันนี้คือไฮไลท์เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ พระสูตรจัมโบ้นะครับ ของทางสนมลาวนะครับ อันนี้ของสนมลาวนะ สนมลาวนี้ก็จะสวยมาหน่อยนะครับ แล้วก็ นี่ถ้าเราเห็นนะอันนี้จะมีเม็ดกิ่งกันฟ้าผ่านะครับ อยู่ตรงกลางของพระแม่โพธิ์ศพนะครับ แล้วก็มีพระแม่ธรณีนะครับ อยู่ตรงกลางเห็นไหม แล้วด้านบนจะเป็นพระสูตรจัมโบ้นะครับ พระสูตรจัมโบ้เนี่ยจัดได้ว่า หายากพอสมควรนะ ถ้าบรรดาพระเนี่ยแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ควรที่จะเก็บมากที่สุดละถ้าจะเล่นเกี่ยวกับพระพิมพ์นะ เพราะว่า ถ้าเราจะเล่นพระสูตรใช่ไหมพอเราเห็นพิมพ์ใหญ่เนี่ยเราจะรู้ลักษณะของพิมพ์เลย เราจะดูข้างถูก เราจะดู รายละเอียดหน้าตา ดูยันดูรายละเอียดของเม็ดกิ่ง หรือว่าเราจะดูของเนื้อดินนะครับ พลิกมาด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะมีพระ สังฆจายนะครับ แล้วก็มีเลขมีอะไรครบหมดเนี่ยพอเราไปเล่น พิมพ์จิ๋วพิมพ์เล็กเราส่องเนี่ยเราก็ดูรายละเอียดรายลักษณ์อักษรได้ ดูได้ง่ายนะ ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ ซื้อไปก็ได้ความรู้มากมายเลย ทั้งรู้พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่พิมพ์จิ๋วพิมพ์กลางเพราะมันเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่การทาสีหรือการเคลือบของเขามา แต่ว่าถ้าเป็นเนี่ยเรามีต้นแบบเป็นเนื้อดินเนื้อเพียวหรือเนื้อเดิมเนี่ย เรามาส่องดู ธรรมชาติของเขาเป็นยังไงอะไรยังไงก็ มันจะดูง่ายกว่า แล้วพิมพ์เล็กๆน้อยๆมันก็จะเหมือนกันหมดนะครับรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ดาวสองดวงเด่นไปทางเมตตามหาเสน่ห์ ผู้หญิงนะครับ เรื่องมหาเสน่ห์เมตตานิยมโชคลาภค้าขาย สมเด็จป๊อกเด้งนะครับ เชื่อกันว่านะครับ คนที่หมั่นชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะครับ หรือว่าคนที่ค้าขายหรือทำกิจการก็ป๊อกเด้งก็ดี ส่วนพระสูตรจัมโบ้นะครับ ช่วยในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ คุ้มภัยนะครับ จัมโบ้นี่มันคุ้มกี่คน ผมก็ว่า12คนแหละ แต่ว่ามันเป็นกุศโลบายนะครับ แต่พระสูตรก็ถือว่าดีแคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมเหมือนกันนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนเชื่อผมทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ลองดูนะครับ ว่าสิ่งที่ผมเนี่ยเผยแพร่บารมีหลวงพ่อเนี่ยของหลวงพ่อมันดียังไงนะครับ มันดีอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่านะทุกคนลองเลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเช่าแต่ผมอย่างเดียวนะครับ ลองเช่าจากท่านอื่นดูก็ได้นะครับ ว่าบารมีหลวงพ่อพินะเนี่ยของจริงแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็10ปากว่าไม่เท่ากับลองซื้อเองนะครับโอเค วันนี้ขอบคุณเฮียทุกคนที่เข้ามาดูหรือเข้ามาเมตตาอุดหนุนผมนะครับ ก็ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่ากันทุกบ้านเลย แล้วก็ ขอบพระคุณที่เอ็นดูผมมาโดยตลอดนะครับ <coughs> พรุ่งนี้มีอะไรมาให้ชมอีกก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ